สุดไพรเวทเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก น้องกวินแฮปปี้นั่งเครื่องบินส่วนตัว ทริปสุดหรูน้องกวินแฮปปี้นั่งเครื่องบินส่วนตัว เที่ยวต่างประเทศครั้งแรก อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวริต้าศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชและสามีนักธุรกิจหมื่นล้านไฮโซกรณรงค์เดชมาพร้อมลูกชายตัวน้อยๆน้องกวิน พากันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ล่าสุดริต้าและไฮโซกรได้พาน้องกวินและครอบครัวบินไปเที่ยวประเทศเวียดนาม เพื่อพักผ่อนหย่อนใจด้วยเครื่องบินส่วนตัวนับว่าเป็นครั้งแรกของน้องกวินที่เดินทางไปต่างประเทศด้วย นอกจากนี้ก็มีการจัดงานวันเกิดที่เวียดนามกันด้วย ไฮโซกรได้โพสต์คลิปการเดินทางครั้งนี้ ผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่ากวิน and first trip abroad วี เอ็น ไปต่างประเทศครั้งแรก ตัวน้อยก็จะแฮปปี้ประมาณนี้ครับ เป็นโมเมนต์ความอบอุ่นของสมาชิกครอบครัว ที่ชวนให้อมยิ้มจริงๆ สำหรับคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมของนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรูกรณรงค์เดช โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าว ที่กรณรงค์เดชนำมาแชร์นั้น ไม่เพียงแต่จะเผยให้เห็นภาพของลูกชายที่นอกจากจะไม่งอแงแล้ว แต่ยังดูเหมือนว่าหนูน้อยซุปตาจะตื่นเต้น และสนุกสนานกับการเดินทางครั้งนี้เอามากๆเช่นเดียวกับสมาชิกคนอื่นๆ ที่ได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาต่างก็แฮปปี้เอนจอย